ออกซิเจนเกิดมาจากไหน ไม่รู้ ถ้าหากว่านักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์ จะเป็นเคมีชีวฟิสิกส์สามารถที่จะ ตอบคำถามได้ว่า ไฮโดรเจน ออกซิเจน คาร์บอน มันเกิดมาจากไหน คนนั้นนะมั้ง ที่จะรู้ว่า น้ำหยดแรกมันมาจาก ที่ใดในโลกใบนี้ เห็นไหมหลายคนหลายท่าน 7-8 พันล้านคน เกิดมาในโลกใบนี้ก็มาเจอน้ำแล้ว แปลว่าน้ำมันเกิดก่อน พืชและสัตว์นะพี่นะ ใช่ไหมบางทีบางคน เขาพูดกันว่า ตัดไม้ทำลายป่า ความร้อน โลกร้อน นะความร้อนโลกร้อน หนึ่งในหลายๆอย่างก็มาจากตัดไม้ทำลายป่า เพราะอะไรหรือ เพราะว่า เมื่อเวลา ประมาณ8 โมงเช้า 9 โมงเช้าขึ้นมา ต้นไม้โดยทั่วๆไปในพื้นโลกใบนี้ มันได้รับความร้อน จากแสงอาทิตย์ อย่าลืมว่าความร้อนกับแสงที่มาจากดวงอาทิตย์คือสมบัติเดียวกันนะครับ พอเวลามันเจอความร้อนก็ให้ ต้นไม้ก็บอกว่าสังเคราะห์แสง หรือในหนึ่งบอกว่าปรุงอาหาร สังเคราะห์แสงก็จะคาย ออกซิเจนออกมา ไปตามหาป่าอเมซอนเอาเองก็แล้วกัน <laughs> ก็แปลว่าผู้คนก็จะเข้าใจว่า ไอ้ที่ฝนตกทั่ววันทั่วเมืองทั่วโลกใบนี้ มันมาจากต้นไม้ แต่ลุงบอกว่ามันไม่ใช่แน่ๆด้วย มันมีคำถามง่ายๆว่า น้ำกับต้นไม้อะไรเกิดก่อนกันล่ะ นะ แล้ว องค์ประกอบของน้ำที่ชาววิทย์ ชาวฟิสิกส์ก็พูดถึงว่า มันเป็นองค์ประกอบรวมกันระหว่างไฮโดรเจน2อะตอมกับ ออกซิเจน1อะตอม ถามว่า ไฮโดรเจนมันมาจากไหนล่ะพี่ เรียกว่าโลกใบนี้เกิดมาก็มีไฮโดรเจนเลย หรือ ออกซิเจนมาจากไหนล่ะพี่ ทั้งสองอย่างมันรวมยังไงทีนี้เอา เห็นไหมครับ มันถึงจะเป็นน้ำออกมาเป็นมหาสมุทรทุกวันนี้นะครับ เอาล่ะเมื่อเวลาเกิดเป็นมหาสมุทรทั่วไปแล้ว ก็มีคำถามว่า ฟ้าฝนที่มันตก มาเนี่ยมันมายังไง ก็อยู่ในตำราเรียนกันนั่นนะครับคือ เรียนกันมากี่รุ่นคนแล้วนั่น น้ำฝนเกิดจาก น้ำในแม่น้ำลำคลอง ทะเลมหาสมุทร คนมันจะมีอยู่แค่นี้เป็นหลัก นะฮะมันเกิดกลายเป็นไอ ลอยละล่องขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆเหนื่อยมันก็ไม่พัก ไปถึงจุดหนึ่งมันเจอความเย็นเข้าให้ จะเย็นกี่องศาก็ไม่รู้ครับ นะ อาจจะถึง ลบ 40-50 องศาเนี่ยสังเกตการขึ้นเครื่องบินไง เครื่องบินขึ้นไป 20,000 ฟุต 30,000 ฟุตเนี่ย นะในหน้าจอเขาจะบอกโอ้ อุณหภูมิลบ 20 องศาลบ 30 องศาลบ 40 องศาก็แปลว่า ยิ่งสูงขึ้นไปเท่าใด มันก็ยิ่งเย็น ทีนี้ไอน้ำเดี๋ยวนี้ครับ จากมหาสมุทรจากทะเล นะพอไปลอยเราขึ้นไปปุ๊บถูกเย็น ก่อกันเรียกว่าเมฆ ตกมาเป็นฝนเนี่ย เห็นไหมครับ เขาว่าอย่างเงี้ยมาตลอด มาถึงวันนี้ คำถามมาเมื่อกี้เนี่ย บอกว่าน้ำหยดแรกมาจากไหน แล้วจะให้ลุงอธิบายยังไงท่าน ถามนักฟิสิกส์สิครับ ถามผิดที่ผิดคนหรือเปล่าเนี่ยฮะ ถ้าหากว่ามีพระพุทธเจ้า นั่งอยู่ใกล้เนี่ยพอจะถามได้มีไหมครับ บ้านท่าน ท่านอยู่หน้าจอที่เคารพครับ ข้างรั้วข้างบ้านท่านมีไหมฮะ พระพุทธเจ้า